ในนามของสมาคมกีฬากรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับเชิญจากคุณเกียงนะฮะให้มาร่วม เปิดเทศกาล ชื่อเก๋มากนะ Make Shirt Not War นะก็เป็นที่เข้าใจกันดีนะ ว่างานนี้รวบรวมเอาพลพรรคคนที่รัก สะสมเสื้อ ผมเองนี่ก็ไปขุดเสื้อตัวนี้มาใส่นี่ เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์มาได้อ้าวคุณอาร์เซนอลเหรอผมใช่ผมพวกป๊อตฮะใจใจมดฮะอาร์เซนอลเป็นที่สองก็ไม่ใช่เป็นที่หนึ่งฮะ ตัวนี้ขุดมา ขุดมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วตัวนี้รุ่นเก่ามากครับ ก็ต้องถือว่าเป็นงานที่เปิดโอกาสให้บรรดา ผู้สื่อข่าวกีฬาทั้งหลายได้มาออกบูธกัน แล้วก็คนที่รักเสื้อทั้งหลาย นะซึ่ง คนรักเสื้อจริงๆเนี่ยแพงเท่าไหร่ก็ซื้อ เพราะฉะนั้นในวันนี้มีประกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะเสื้อบางตัวราคาเป็นล้าน ก็ขนาดรูปปั้นของคุณป๋องคุณป๋องใช่ไหม นั่นนะรูปปั้นอะไรที่ไม่รู้นะตั้งสามหมื่นนะฮะ โอ้แล้วไม่รู้หายไปกี่ตัวแล้วคุณป๋องมาพรุ่งนี้นี่หมดแล้วที่หมดนี่ก็หายนะฮะ ครับก็อยากให้เป็นกันเองคึกคักแล้วก็ ก็ คิดว่ามันเป็นงานที่ที่ ที่เรา เราคิดว่าเราจิตวิญญาณของพวกเราก็เป็นคนที่เป็นคนที่สะสมเป็นบางหลายท่านก็สะสมเสื้อ นะเป็นเสื้อฟุตบอลนี่จริงๆมันมีคุณค่ามากมาย แล้วคนที่ชอบทางนี้เท่านั้นที่จะทราบว่า มันมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนอกเหนือจากคุณค่าทางราคาแล้ว เรื่องจริงแล้วเนี่ยคนที่จะจะต้องพูดจริงๆแล้วก็จะต้อง มีอะไรมาฝากท่านผู้ฟังนี้ก็ควรจะต้องเป็นคุณเกียง เป็นอีกหลายๆท่านที่อยู่ในที่นี้นะ ก็เชิญผมมาเปิดก็ถือโอกาสตรงนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านรัฐมนตรีขออนุญาตเปิดนะจริงๆต้องให้ระดับท่านรัฐมนตรีนะที่เหมาะสมกับการเปิดงานก็ขอให้งานเทศกาลนี้เป็นงานเทศกาล ที่สำหรับคนรักเสื้อแล้วก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนหาความรู้รวมทั้งที่จะถือโอกาสได้พบปะแล้วก็รวมพลสำหรับกิจกรรมที่ดีๆในเรื่องของกีฬาสมาคมกีฬาของเราในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้ จริงๆผมก็ได้รับคำรีจากท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครมานะครับว่า เราก็ยินดีร่วมมือแล้วก็เปิดพื้นที่ในการที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาโดยเฉพาะที่นี่เมื่อกี้ก็ถามคุณสมพลแล้วคุณสมพลก็บอกว่าที่นี่เราก็มีเวทีมวย เราก็มีกิจกรรมหลายอย่างซึ่งวันหลังเราอาจจะจับมือกันแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆให้กับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณปริมณฑลใกล้เคียงก็ขออนุญาตเปิดงาน Make Shirt No War ขอให้บรรลุวัตถุประสงค์โดยทั่วกันครับขอบคุณครับ
อยากให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราสนับสนุนเรื่องการกีฬามาตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกือบ ยี่สิบ ปีเราทำเรื่องเวทีมวย โดยเฉพาะวันพุธเรามีเดือนละสองครั้ง จนเดี๋ยวนี้คนต่างชาติจะมาจองดู เพราะเราไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นเรื่องของการกีฬา เวทีนี้ตั้งแต่โควิดมา เราให้ น้องๆมาออกกำลังกาย มีแดนซ์ มีดนตรี เราอยากฝากบอกว่า เอ็ม บี เค เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชน ที่เราเกิดขึ้นมาร่วมเกือบ สามสิบ กว่าปี ผมจำได้ว่าหลายๆท่านที่มีโอกาสมาเดินตรงนี้ เรียกว่าวัยรุ่นทุกคนจะรู้จัก เอ็ม บี เค มาเมืองทอง ที่มานั่ง มาดูสาว สาวมาดูหนุ่ม มีดนตรีสมัยก่อนมีสวน สวนสนุกเป็นที่แรก มี คอนเสิร์ตของที่ เอ็ม บี เค เราอยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งของชีวิตที่คนเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นที่ เอ็ม บี เค เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการกีฬา ที่เราโปรโมทแล้วเรื่องมวย เราอยากโปรโมทต่อเรื่องฟุตบอล เราอยากได้เห็นว่า ในงานวันนี้ เราจะเชียร์ทีมไหนไม่สำคัญ แต่เราจะเป็นคอบอลด้วยกันนะครับ คอบอลที่เราจะดูและเชียร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม็กโมโนเขาได้มีโอกาสได้จัดเรื่องมีโอกาสให้มาสมัครเป็นสมาชิกในราคาพิเศษที่ดูสดๆ วันนี้เราคิดว่าเรารวมพร้อมตั้งแต่เสื้อทีมการถ่ายทอด เราอยากให้ทุกๆท่านมีโอกาสมีส่วนร่วม และ เอ็ม บี เค จะภาวนาตัวว่าเมื่อกี้ท่านประธานพูดแล้วว่าถ้ามีอะไรท่านนายกสมาคม เชิญเลยครับ ผมยินดีสนับสนุนในพื้นที่ที่ให้มีโอกาสได้โชว์ ได้มีโอกาสมาร่วมใจร่วมแสดงในเรื่องของการกีฬารวมพลังกันได้นะครับ ยินดีครับ ขอบกราบขอบคุณ